เอ้าไอ้กูไม่ถ่ายแล้ว
เฮ้ยถ่ายก่อน
กูไม่ถ่ายแล้ว กูไม่ถ่ายแล้ว
เฮ้ย ไอ้ขี้
ผมไม่ถ่าย
ดีๆก่อน
กูไม่ถ่ายแล้วกู
ผมไม่ถ่ายละ
สวัสดีครับ
กูไม่ถ่าย
พวกเราชาว Endure นะครับ วันนี้พวกเราจะมาทำคลิปอาหารอีกเช่นเคยนะครับ แต่รอบนี้จะเป็นอาหารญี่ปุ่นครับ
ราคาถูกอย่าลืม
มากๆ วันนี้เราจะมาทำ
ทำอะไรพี่
ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
ซาซิมิ
ไม่ใช่
กูเรียกถูกปะวะ
มันชื่อนั่น ซาจุมุ
เฮ้ย
ซาจิมิ
เฮ้ย
ซาซิมิ
เฮ้ย
ถูกแล้ว
วันนี้เราจะมาทำซาซิมิเรียกถูกปะวะซาซิมิ
ซาซิมิครับพี่
ซาชิมิ
มึงก็ไม่
ซาซิมิ
คือเอาเอาเอาแบบนี้ครับ วันนี้เราจะมาทำซาซิมิครับ
ซาซิมิซาซิมิครับ
อ่า เราจะมาทำซาซิมิในราคาแสนถูกครับ
เท่าไหร่พี่
บาทเดียว
เฮ้ยจริงมะเนี่ย
ทำไม่ได้ บาทเดียวทำไม่ได้
เกินไปเกินไป ราคาเท่าไหร่พี่
คือไม่แพงแต่ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่
อ๋อ อันนี้ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเราได้วัตถุดิบกับราคาที่เราซื้อมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเราจะใช้อะไรในการทำบ้าง เราจะมาถ่ายดูกันใหม่นะครับ
ไปครับ
รับชมด้วยกันเลยครับ อ่าได้นะครับวันนี้ครับวัตถุดิบของเราวันนี้ครับ คืออะไรครับพี่
แก้วมังกรครับ
ลูกแก้วมังกรนะครับดูใกล้ๆได้นะครับนี่ หาซื้อกันได้นะครับ ผม อ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับพี่
อ่าทำเป็นซาซิมินะครับ
ซาซิมินะครับ
อ่าซาซิมิเราก็คือเขาว่ากันว่ามันจะเหมือนเนื้อปลามากุโร่
มากุโร่ครับผม
ครับ ซึ่งมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นคือมากุโร่แต่ถ้าเป็นภาษา
สากล
สากลทั่วไปก็คือปลาทูน่า
ปลาทูน่าครับผม
ใช่ครับปลาทูน่าคือปลาที่มีสองหน้านะ
เราจะไปทำพร้อมกันนะครับผม
ถึงขั้นตอนการผ่าแก้วมังกรนะครับ ก่อนอื่นเราก็ผ่ากลางไปก่อนเลย นี่ครับ สวยงามผ่าสี่ไปเลยนะครับ วิธีการปอกไม่ยากครับ ลูดเลยครับ นี่ครับ อันนี้คือเนื้อมากุโร่ของเราครับ เขาว่ากันนะ ว่าเหมือนแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเหมือนไหม แต่ต้องลองครับ แก้วมังกรนี่อร่อยนะครับ แต่ใส่งาเยอะไปหน่อย
ถ้าคนรักสุขภาพก็สามารถหาซื้อทานได้นะครับ
ครับงาดำมาลดอนุมูลอิสระครับ
ใช่ครับ
ลบพอง <laughs> นี่ครับ อันนี้คือเนื้อปลาทูน่าจำลองของเรา เราก็ตัดแต่งอันที่มันเป็นเป็นปีกปีกมึกเมื่ออะไรมันออกก่อนนะครับ เมื่อ
เขาเรียกว่าไอ้นี้ หนามัน
อ๋อหนามหนาม
หนามัน
ไอ้มดแดงอ่ะ
อันนี้เราก็จะหั่นหั่น จะเหนียวหน่อยนะครับ จะเหนียวหน่อย นี่ครับทำแบบนี้ให้ครบทุกลูก ทุกลูก <laughs> ได้ซื้อมาลูกเดียว
ทำแบบนี้ให้ครบ
ให้ครบทุกเปลือกที่หั่นมานะครับ แล้วเอาไปต้ม เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับ พอน้ำเดือดเสร็จแล้วก็ใส่แก้วมังกรของเราได้เลย
เป็นเปลือกมันนะครับ เราเราจะใช้เปลือกมันนะ ไม่ได้ใช้เนื้อมันนะ
ใช่ครับ
ใช้เปลือกแก้วมังกรนะครับ
พอเราต้มเสร็จแล้วนะครับ เนื้อมันก็จะนุ่มๆคล้ายปลาจริงๆนะครับ นี่ดูสี สีลายเส้นลายเยื่อนี่เหมือนปลาเลยนะครับ แต่เปลือกมันก็คือจะตะปุ่มตะป่ำเราก็ใช้เทคนิคการแล่การแล่เปลือกออก นี่นะครับ เปลือกปั๊บเดี๋ยวเรามาจับฉลากกันดีกว่าว่าใครจะเป็นคนทานคนแรก เรามาโอนให้ออกกันนะครับ ใครออกคนแรกคนนั้นได้กินครับ
มา
โอน้อย
ออกคนแรกกินก่อน
อ่ะโอคนแรกกินก่อน
โอเคออกคนแรกกินก่อน
โอน้อยออก เรียบร้อยครับ หมายเลขหนึ่ง
ผมได้ครับ
อันนี้เราต่อไปฝั่งฉุบนะครับ ใครชนะ เป็นคนสุดท้าย ใครแพ้เป็นคนที่สองครับต่อยิงชุบเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
นี่คนที่สองครับ ผมคนที่สาม
ขออนุญาตชิมก่อนนะครับโหพี่เนื้อสีมันแบบเหมือนเนื้อปลาจริงๆอะสีสดมาก
ของแท้ ซื้อจากตลาดสดๆเลย
สีสวย อะไรครับพี่
ตลาดปากน้ำ
ลงเกลือ
ขอขออนุญาตชิมแป๊บนึง
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไง
มันรสชาติผมนะผมว่ามันหนึบหนับดี
หนึบหนับแล้วเหมือนเหมือนปลาไหมฮะ เหมือนบ้างไหม
เหมือนนะผมว่าโอเคนะ
เหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนรองเท้าแตะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญหมายเลขสองเลยครับเชิญหมายเลข
พี่ก็ลองชิม
โอเค
สองเลย
โอเคครับ อันนี้รอบผมนะผมเอาชิ้นใหญ่ๆหน่อยชิ้นนี้เลย โอเค ผมจิ้มวาซาบิ
วาซาบิเยอะๆหน่อยพี่
เยอะๆแล้วครับ เดี๋ยวมันจะแสบคอไปเดี๋ยวผมจะลองชิมแล้วนะครับนี่อืมสำสำหรับผมนี่คือรสสัมผัสเหมือนครับ ประมาณ 99%
โอ้โหพี่แม่งต่อเลยนะ
แค่เหมือน 99%แล้วมีอย่างอื่นไหมฮะ
อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนครับ
นี่ครับ
เหมือนเหมือนผมว่าโอเคนะ สีสวยมาก
นี่ครับวาซาบิลำลำลืมลืมขออนุญาตครับขออนุญาต
เราก็คือถ้าจิ้มกับซอสกับวาซาบิคือเหมือนมากเลยครับ
กลมกล่อม
นี่ครับ โอ้โห ดู ดูจากกล้องไม่เหมือนไม่รู้พูดไงแล้วครับ อืมผมว่าเหมือน
เป็นไงพี่
อันนี้เหมือนเลย
เหมือนอะไรพี่
เหมือนปลาครับ เหมือนปลาเหมือนปลาครับ
อันอันนี้สาระนะครับสำหรับพวกผมคิดว่ามันเหมือนจริง ๆ ครับ มันเหมือนเนื้อปลาจริงๆแล้วยิ่งจิ้มกับซอสของมันกับวาซาบิก็คือเหมือนเลย แต่อาจจะไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์คาวนิดนึงเนาะ
อ่าต้องมีแบบกลิ่นปลาความคาวและอย่างหนึ่งผมแนะนำนะนี่ผมเพิ่งมามารู้หลังคลิปก็คือ
อ่า
คุณควรจะใส่เกลือตอนต้มหน่อยเพื่อให้แบบ มันมันมีรสสัมผัสความเค็มเหมือนเนื้อปลาหน่อย ได้เลย
อย่าง โดยรวมแล้วพี่ให้กี่คะแนน พี่แม็กก่อน
ให้แปด
ให้แปด
แปด พี่เมย์อ่ะ
ผมให้แปดเหมือนกันครับ
ผมให้เจ็ดจุดห้าแต่ถ้าแต่ถ้าโดยรวมนะผมว่าถ้ากินกับแก้มนะผ่านเลยผ่าน
อืม
อ๋อก็คือหมายถึงว่า
ใช่ถ้ากินกับแก้ม
สังสรรค์ดื่มกันแล้วเอามาทำเป็นกับแก้มในราคาถูก
ใช่
ถ้าอยากจะกินก็คือ
โอเคเลยโอเคเลย
มันเหมือนนะยิ่งมาเมาด้วยผมว่ายิ่งเหมือนเลย
ญี่ปุ่นได้เลยครับญี่ปุ่นมาเอง
ได้นะ
อาริกาโตะต้องมาครับ
ถ้างั้นวันนี้พวกเราไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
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 ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ
ไลค์ครับ
และอย่าลืมกดแชร์นะครับผม และที่สำคัญนะครับผม
อย่าลืมครับ อย่าลืมเรื่องนี้
อย่าลืม
อย่าลืมครับ อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม อย่าลืม
อย่าลืม
อย่าลืมนะพี่
สับตะไคร้ด้วยครับ
ซับตะไคร้นะครั บ ขออนุญาตลานะครับผม
เอาไปนะครับ